กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะพ.ศ. 2567 และเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะได้เวียนบรรจบมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ โอมอคีพาหูบุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจารยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะตัดไพ่เนี่ยครึ่งหนึ่งและเลือกไพ่แทนชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย12ใบท่านผู้ชมคะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมนะคะไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบใครทั้งสิ้นนะคะและก็ไม่อยากได้อะไรของใครด้วยนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะ โอ้โห วันนี้เนี่ยพลังงานนะคะพออาจารย์บีฟซีคลายใจเนี่ยได้จับได้สัมผัสไพ่เนี่ยรู้สึกถึงพลังงานที่ดีมากๆเลยทีเดียววันนี้เนี่ยการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะ มาอาจารย์บียิปซีคลายใจเนี่ยได้เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะจำนวนเนี่ย12ใบนะฮะนะมาเลยค่ะมารับชมพร้อมๆกันนะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะเขาจะมาบอกอะไรนะให้กับชาวลัคนาราศีตุลในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณเนี่ยมีอายุอานาม24ปีแล้วนะคะ และไพ่ชุดนี้เขาก็มีความแม่นยำชัดเจนเนี่ยมากที่สุดในโลกณขณะนี้เลยทีเดียว อาจารย์บียิปซีคลายใจก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมญาณค่ะนะเดี๋ยวมาดูซิโอ้โหใบแรกดีมากเลยชาวลัคนาราศีตุล ดวงดีมากเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะคะและเดี๋ยวอ่านไพ่เนี่ยให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันเลยทีเดียวสำหรับใบแรกนะคะท่านผู้ชมได้พญาราชสีห์เห็นไหมล่ะบอกเลยว่าไพ่สวยงามตั้งแต่ใบแรกเลยทีเดียวค่ะ พญาราชสีห์บอกว่าในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากกล้าตัดสินใจเนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะทำสิ่งใดเนี่ยตัวท่านเองสามารถนำประสบการณ์ชีวิตของท่านเนี่ยมาปรับใช้นะคะในการดำเนินชีวิตของท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวพญาราชสีห์สังเกตดูนะคะท่านผู้ชมท่านเนี่ยอยู่บนหน้าผาเห็นไหมคะมองยิ่งอยู่สูงเนี่ยยิ่งมองเห็นอะไรเยอะเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจได้ด้วยดีคือการฝึกการเจริญสติการนั่งสมาธินะท่านผู้ชมนะคะนะเห็นไหมโอ้โห ให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะประกอบกับประสบการณ์ชีวิตนะคะในเรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีตุลนี่แหละนะโอ้โหเขาสามารถมาช่วยชีวิตของท่านเนี่ยได้นะคะทำสิ่งใดก็มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยในทุกเรื่องในทุกด้านในทุกๆองศา โอ้โหดวงดีมาก ท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะองค์เทพพระเสาร์ องค์เทพพระเสาร์นี่นะคะท่านผู้ชมอยู่ในตำแหน่งการเงินเขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักแรกนี้นะคะให้มีความ ระมัดระวังในด้านของระบบบัญชีระบบภาษีนะคะให้มีการบริหารการเงินเนี่ยให้ใช้ความละเอียดรอบคอบค่ะท่านผู้ชม อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะนะ และก็ให้มีความละเอียดรอบคอบนะคะหากตัวท่านเองเนี่ยต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในด้านของการเงิน ให้นำตัวคุณเองเข้าไปใกล้ชิดนะคะกับครูโค้ชครูบาอาจารย์ทางด้านการเงินนะคะ นะของแบบนี้ศึกษาเรียนรู้กันได้ท่านผู้ชมนะคะนะอย่าลืมนะชาวลัคนาราศีตุลตัวท่านเองเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบอะไรใครแล้วก็ไม่อยากได้อะไรของใครค่ะนะชาวลัคนาราศีตุลต่อมานะคะองค์เทพพระศุกร์ค่ะใบนี้สวยงามมากเลยนะเขาบอกว่าครอบครัวคุณแม่มีความเข้าจิตเข้าใจในตัวชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นอย่างดีเครือญาติพี่น้องก็น่ารักกับคุณเพื่อนสนิทมิตรสหายก็น่ารักกับคุณนะการพูดคุยการตกลงเจรจาเนี่ยมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะดีเลิศมากๆชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมคะและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะว่าสุขภาพพรรณนามัยของคุณแม่ของคุณเนี่ยแข็งแรงและช่วงนี้คุณแม่นะคะสามารถให้คำปรึกษาหารือกับชาวลัคนาราศีตุลได้อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาคุณแม่ เครือญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะ ให้คำปรึกษาหารือโดยเฉพาะในด้านเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยกับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้นะคะ วันที่1มกราคมถึงวันที่31มีนาคมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมไปยื่นภาษีนะคะนะโอ้โห ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพพระพุทธค่ะการปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการตกลงเจรจานะคะกับบุคคลต่างๆในวงสังคมมีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมค่ะบุคคลต่างๆในวงสังคมก็มีความเข้าจิตเข้าใจในตัวชาวลัคนาราศีตุลนะคะการปฏิสัมพันธ์เป็นคำพูดที่เป็น positive thinking เป็นคำพูดที่มีพลังงานดีๆเป็นคำพูดที่มีพลังงานบวกนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลไพ่บอกว่าให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความมั่นจิตมั่นใจมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากๆเลยทีเดียวนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในด้านของการปฏิสัมพันธ์เชื่อมั่นในด้านของการใช้คำพูดที่เป็นพลังบวกนะคะเห็นไหมชาวลัคนาราศีตุลก็อยู่ในสังคมได้แบบอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โหดีเลิศมากๆเพียงแต่ว่าอย่าลังเลอย่าสงสัยเท่านั้นเองความลังเลความสงสัยเนี่ยเป็นตัวบล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตเนี่ยของเรานะชาวลัคนาราศีตุลเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบใดๆกับใครนะและไม่อยากได้ของของใครด้วยและชาวลัคนาราศีตุลมีจุดยืนของตัวเองและชาวลัคนาราศีตุลมีสิทธิ์มีความสุขทุกๆคนนะคะมีสิทธิ์มีความสุขในทุกๆวันด้วยนะชาวลัคนาราศีตุลนะคะต่อมาค่ะ องค์เทพพระพิรุณแหมไพ่ใบนี้เขาสวยนะเขาบอกว่าในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะชาวลัคนาราศีตุลเองมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับการนะคะหยิบยื่นโอกาสดีๆค่ะจากบุคคลต่างๆในวงสังคมจากบุคคลต่างๆในองค์การในวงการทุกองค์กรด้วยนะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดไหวพริบดีมีความรู้มีความสามารถและตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีการลงมือทำในเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยมีการลงมือทำด้วยความที่มีความเป็นระเบียบมีความเป็นวินัยมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่เสร็จแล้วไม่ยอมเลิกอ่ะเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะในด้านดีๆนะในด้านของการสร้างผลงานดีๆนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลหากระดาษดีๆหากระดาษ A4 หาสมุดบันทึกเนี่ยสวยๆขึ้นมาไว้นะคะติดตัวไว้เลยนะอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยก็จะมีสมุดบันทึกเนี่ยประจำตัวหลายๆเล่มเลยทีเดียวนะคะจะคอยจดเรื่องราวดีๆนะคะไอเดียเลิศๆไอเดียดีๆนะคะเพราะว่าในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีตุลมักจะมีโอกาสดีๆในการนำไอเดียดีๆนำไอเดียเลิศๆเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนในโลกใบนี้ค่ะนะเห็นไหมมีโอกาสได้รับการหยิบยื่นโอกาสนะคะได้รับการ มีผู้หลักผู้ใหญ่มีบุคคลต่างๆในวงการหยิบยื่นโอกาสดีๆเนี่ยให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ เห็นไหมคะนะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุล นำประสบการณ์ชีวิตนำความรู้นำความรับรู้ดีๆของคุณเนี่ยมาสรรสร้างสิ่งต่างๆลงมือทำนะคะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมคุณอาจจะให้ระยะเวลาในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนั้นเนี่ยภายใน2วันนะภายใน2เดือนครึ่งปีภายใน1ปีหรือท่านใดที่ต้องการสร้างเป็นระยะยาวเลย3ปีถึง5ปีเป็นระยะยาวเป็นเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีแรงปรารถนาอันแรงกล้ามีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะสร้างเขาเนี่ยขึ้นมาดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะหากตัวท่านเองต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์นะคะในไพ่วันนี้เนี่ยมีไพ่หลายใบเลยทีเดียวนะคะที่บอกว่าชาวลัคนาราศีตุลสามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะเพิ่มเติมจากโค้ชครูครูบาอาจารย์เนี่ยได้นะเห็นไหมดูสิไพ่สวยงามมากเลยการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของคุณเนี่ยนะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนในโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลรีบสรรสร้างและลงมือทำในเรื่องราวต่างๆที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องการสรรสร้างและลงมือทำในทันทีนะคะอย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่สงสัยนะความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกนะคะความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราสรุปคือชาวลัคนาราศีตุลสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยปรารถนาแรงกล้าได้สำเร็จ นะ และอีกนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเมื่อชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้สร้างสิ่งเหล่านั้นสำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมมีการตรวจสอบมีการเทสมีการทดลองมีการสังเคราะห์วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นก่อนที่จะเผยแพร่แบ่งปันไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนในโลกใบนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีเป็นโอกาสดีเป็นเกณฑ์การดีของคุณ ต่อมานะคะองค์เทพธิดาพระจันทร์ไพ่สวยงามมากก็บอกว่าช่วงนี้นะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยศัตรูไม่มี หรือบางท่านอาจจะมีใครบางคนนะมาทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจมาทำให้ไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณเนี่ยอยู่เรื่องเราไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งใดก็ตามที่มาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจเขาจะไม่มีผลอะไรกับชีวิตของคุณมากนะคะเขาจะกระเด็นกระดอนกลับไปที่เดิมมาจากทางไหนกลับไปทางนั้นนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห แต่มีข้อแม้นิดนึงค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะต้องคอยหมั่นสวดมนต์นะคะเช่นพระคาถาเงินล้านสวดพระคาถาชินบัญชรสวดพระคาถาอิติปิโสเกินอายุตัวเองของคุณเนี่ย1ปีเช่นบางท่านอายุ20ปีใช่ไหมคะก็สวดไป21จบนะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิสวดพระคาถา องค์เทพฮินดูสวดพระคาถาองค์พระแม่กวนอิมหรือ ท่านเนี่ย มี จิตใจที่ถูกจริตกับบทสวดมนต์ใดๆก็ตามนะคะ ให้ตัวท่านเนี่ยสวดมนต์บทสวดนั้น นะคะบทสวดมนต์นั้นนะคะชาวลัคนาราศีตุลโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะคะดวงดีนะเนี่ยมีกรอบแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเรียกว่าสิ่งไม่ดีอะเรื่องไม่ดีไม่สามารถที่จะมากระทบกระเทือนตัวคุณได้นะคะดังนั้นหากมีเรื่องใดก็ตามที่มากระทบจิตใจมากระทบกระทั่งจิตใจคุณให้คุณนิ่งๆไว้ก่อน รีบกลับไปอยู่กับลมหายใจเนี่ยในทันทีนะคะชาวลัคนาราศีตุลและสถานการณ์ต่างๆเขาก็จะราบเรียบราบรื่น คุณจะไม่เป็นอะไรคุณจะปลอดภัยชาวลัคนาราศีตุลนะคะต่อมาค่ะ องค์เทพพระพรหมฤาษีโอ้โหไพ่สวยนะเขาบอกว่าสำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่แต่งงานแล้วนะคะมีคู่แล้วมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วมีคนพิเศษแล้ว บุคคลต่างๆนะคะที่กล่าวไปนี้เป็นเนื้อคู่คู่ครองโดยแท้ของชาวลัคนาราศีตุลอยู่กันแล้วดีอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะอยู่ด้วยกันแล้วรวยเนี่ยชีวิตอยู่กันยืดยาวนาน ท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันมีเกณฑ์การแต่งงานนะเนี่ยถึงแม้ว่า ครองรักกันมานานแล้วก็ตามนะคะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองและตัวคุณเองมีหุ้นส่วนจริงจังจริงใจกับคุณมากเป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเห็นไหมคะสามารถที่จะมาช่วยส่งเสริมผลักดันสนับสนุน เรื่องราวต่างๆโครงการต่างๆผลงานต่างๆของชาวลัคนาราศีตุลให้เกิดความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะนะดวงดีนะเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลสำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณให้มีความระมัดระวังในเรื่องของข้อและกระดูกนะคะและสำหรับท่านใดเนี่ยที่อาจจะมีอาการอ่อนเพลียนอนทั้งวันนะคะนอนแล้วแบบมันไม่หายเพลียไม่หายเหนื่อยเลยแบบนี้นะฮะให้ตัวคุณเนี่ยลุกขึ้นมานะคะอาบน้ำอาบท่าจัดบ้านให้โล่งโปร่งสบายนะและตัวคุณเองอาจจะออกกำลังกายไปขี่จักรยานนะคะไปเดินที่สวนสาธารณะใกล้บ้านคุณหรืออาจจะเปิด บทสวดมนต์ต่างๆนะคะทางช่องทาง YouTube หรือตัวคุณเองเข้าไปเนี่ยนะคะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากโค้ชเช่น อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ยานแม่ปรินแก้ววัชรพล อาจารย์พอลล่าอาจารย์ชูรีนะคะอาจารย์ครูรุ้งหรือท่านสนอกสนใจในเรื่องของการเงินเช่นเข้าไปรับชมรายการของน้องแน็กนะคะหรือท่านอาจารย์หลายๆท่านที่ทำเกี่ยวกับในด้านของการเงินนะคะนะเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ไม่อยู่นิ่งเฉยๆคอยรับสมองของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะทางช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะเช่นช่อง YouTube เนี่ยมีโค้ชมีครูรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะท่านสนใจเรื่องอะไรนะคะถูกจริตกับเรื่องราวใดๆนำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับเรื่องนั้นค่ะนะชาวลัคนาราศีตุลวันนี้มีแต่ไพ่สวยๆนะคะ ต่อมาองค์เท้า ทัตตรสนะคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย ยิ่งชาวลัคนาราศีตุลมีการทำความสะอาดบ้านจัดบ้านบ่อยๆนะฮะโอ้โหบ้านยิ่งดีนะไหว้พระไหว้เจ้าบ่อยๆสิ่งไม่ดีเนี่ยกระเด็นกระดอนไปหมดเลยท่านผู้ชมนะคะนะดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าดีๆอย่ารอให้จนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะปัดฝุ่นทำความสะอาดเป็นประจำอาจารย์บีมซีคลายใจเนี่ยปัดฝุ่นทุกวันเลยนะสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะคะเวลามีเรื่องไม่ดีมีเรื่องมากระทบกระเทือนจิตใจมันก็เราเป็นมนุษย์หัวใจเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนหัวใจเราก็เป็นเนื้อนิ่มๆนะคะมีบ้างที่กระทบกระเทือนจิตใจเรามีบ้างแต่ว่าเราก็สามารถที่จะกลับจูนคลื่นกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีได้อย่างรวดเร็วนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะไพ่ใบนี้บอกว่าให้ดูแลในเรื่องของหิ้งพระหิ้งเจ้าเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดา เยอะๆดีๆเลยดูแลฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีนะคะบ้านช่องห้องหอเนี่ยทำความสะอาดเป็นประจำนะท่านผู้ชมนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยมีองค์เท้าทศทัตรสมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะการเงินการทองไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะคะโอ้โหไพ่ใบนี้ดีมากๆองค์เทพพระอินทร์ค่ะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพิรภาพนะคะนะและตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยเยอะนะ นำประสบการณ์นำความรู้นำความสามารถของตัวคุณเองเนี่ย มาปรับปรุงมาพัฒนาในด้านของการเรียนในด้านของการปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวไพ่สวยนะได้องค์เทพพระอินทร์เป็นที่ถูกตาถูกใจของโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชานะคะหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณนะที่อยู่รอบๆตัวคุณทุกคนเลยเห็นไหมโอ้โหดีมากเลย ส่งผลให้ช่วงนี้ทำสิ่งใดก็ได้รับการ ผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ดีมากชาวลัคนาราศีตุลโอ้โห ดีมากๆเลยทีเดียวต่อมานะคะ องค์พระศิวะท่านผู้ชมคะในวันที่ท่านใดที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อหวยนะคะนะตัวท่านเองมีโอกาสถูกหวยรวยโปนะชาวลัคนาราศีตุลมีข้อแม้ว่าในวันนั้นเนี่ยคุณต้องแต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อแต่งตัวให้เท่ทำจิตใจให้มีความนิ่งมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะตื่นนอนมาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีการปฏิบัติต่อเนื่องในทุกๆวันนะไม่ใช่เฉพาะในวันที่หวยออกนะฮะมันจะต้องมีการแบบสะสมอะท่านผู้ชมในด้านของการปฏิบัติการก็คือก่อนตื่นนอน ก่อนนอนเนาะก่อนเข้านอนจะต้องมีการ กล่าวคำขอบคุณนะคะสำนึกรู้คุณนะ กล่าวคำขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มาอยู่บนโลกนี้แล้วสร้างเรื่องราวดีๆให้กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ กล่าวคำขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัย กล่าวคำขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางกล่าวคำขอบคุณพัดลม air condition กล่าวคำขอบคุณเรื่องราวดีๆที่เขาเนี่ยเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณชาวลัคนาราศีตุลรวมทั้งช่วงเวลาที่หลังคุณตื่นนอนก็ให้ปฏิบัติแบบนี้ด้วยเช่นกันในวันนั้นคุณจะอารมณ์ดีมีเรื่องราวดีๆมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ วิ่งเข้ามาหาคุณ เนื่องจากว่าตัวคุณเองมี vibration มีความถี่ที่ดีที่สูง ในจักรวาลนี้นะคะท่านผู้ชมเขาจะมีพลังงานความมั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวย พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่งความโชคลาภ อยู่ในอากาศนี่แหละ แต่ตัวเราจะต้องทำตัวเราเองเนี่ยให้สามารถนะคะ เข้าไปจูนกระทบกับคลื่นพลังงานดีๆเหล่านั้นให้ได้ โดยที่เราเองก็จะต้องมีการฝึกตัวเราเองนะคะ เช่น การฝึกการเจริญสติ การฝึกการนั่งสมาธิ โอ้ไพ่ชุดนี้ดีนะเนี่ย มีหลายใบเลยที่เกี่ยวข้องกับในด้านของการฝึก จากการเจริญสติฝึก ในด้านของฝึกการนั่งสมาธินะ เห็นไหมโอ้โห ดีมากเลย ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ รักษา อารมณ์นี้ไว้ให้นานที่สุด นะคะ ตลอดเวลาได้ยิ่งดีนะคะนะโอ้ไพ่สวยงามมากสรุปคือ ชาวลัคนาราศีตุลมีโชคลาภค่ะ เห็นไหมโอ้โห ดีเลิศมากต่อมานะคะไพ่ใบสรุปค่ะ องค์พระเกศมงคลเห็นไหมเขาบอกว่าในช่วงปักแรกนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลดวงดีนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง คิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายหลายล้านได้หลายหลายล้านนะคะ มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีนะและไพ่ใบนี้ยังพูดถึงในด้านของท่านที่ทำธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจข้ามชาติ ธุรกิจสายการบิน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว ธุรกิจทุกด้านเลยนะ ธุรกิจการบริการนะส่งเสริมชาวลัคนาราศีตุลอย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะในเมื่อดวงชะตาของท่านดีดีอย่างนี้อยู่แล้ว ให้คอย หมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลค่ะ นะคะ ท่านผู้ชม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ ออสเตรีย ออสเตรเลีย รัสเซีย จีน ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่าน ทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ